เมาฉ่ำยำบันเทิง อุ้ยตื่นเต้นที่จะได้ดู เอ็ม วี ของสาวลิซ่าไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แค่ทีเซอร์ออกมาเพียงไม่กี่วิก็จึ้งตาแตก แถมยังถ่ายทำในไทยใช้ extra คนไทย ซอฟต์พาวเวอร์สุดๆ ทำถึงเกินคุณน้า เรามาดูความปังนี้กันเลยค่ะ บอกเลยว่านาทีนี้หลายคนต้องภูมิใจในตัวของสาวลิซ่าหรือว่าลลิสามโนบาลอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินเคป๊อปแล้ว สาวลิซ่าก็ยังเดินหน้ามุ่งไปสู่ระดับโลก ทั้งงานแฟชั่น งานแข่งรถ สาวลิซ่าก็ไม่หวั่น มีชื่อปรากฏในพื้นที่สื่อเสมอ แถมออกสื่อแต่ละครั้งก็เป็นที่จับตามอง ซุปตาระดับโลกสุดๆ แน่นอนว่าสิ่งที่แฟนๆ และคนไทยตั้งตารอตอนนี้เนี่ยคงจะเป็นการปล่อยเพลง Rockstar ของสาวลิซ่าซึ่งเป็นเพลงแรกหลังจากที่ก่อตั้งค่ายของตัวเองค่ะ โห บอกเลยว่ามันจึ้ง มันปัง หลุดกรอบอะไรเดิมๆที่เคยเห็น แค่ภาพทีเซอร์เรียกน้ำย่อยก็จึ้งตาแตกมาในลุคผมสั้นใส่แว่นตาติดดาวบนฟัน inner อินใจ นี่แหละ Rockstar ที่แท้จริง และสาวลิซ่าเนี่ยก็ทำแฟนๆขนลุกอีกครั้งค่ะ หลังได้ปล่อยทีเซอร์เพลง Rockstar ให้ได้ชมกัน แม้จะเป็นทีเซอร์สั้นๆเพียงไม่กี่วินาที แต่ก็ได้ใจแฟนๆ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยขนลุกเตรียมรับความปังแน่นอนค่ะ แถมสาวลิซ่าเนี่ยยังทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการใช้ location ในไทย ใช้ extra คนไทย ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยสุดๆไปเลยค่ะ โดยสาวลิซ่านะคะก็เลือกสถานที่ยอดนิยมอย่างเยาวราช เผยแพร่สู่สายตาชาวโลก เรียกได้ว่าตัวแม่ตัวมัมมาขนาดนี้ ก็ต้องเล่นใหญ่ถึงขั้นปิดเยาวราชให้สาวลิซ่าแดนซ์สับๆ ภาพในทีเซอร์ที่สาวลิซ่ายืนตระหง่านอยู่กลางถนนยามค่ำคืน มีร้านอาหารในเยาวราชปรากฏอยู่เป็นฉากหลัง mood tone มันเทไม่ไหวค่ะ แต่พี่ๆอย่าเพิ่งจับผิดนะคะ เพราะสาวลิซ่าถ่ายทำตอนตีสอง แถมมีการจัดการอย่างดีไม่ให้กระทบชาวบ้านละแวกนั้นแน่นอนค่ะ และสิ่งที่ต้องชื่นชมอีกอย่างเนี่ยก็คือทุกคนเก็บความลับได้มิดสุดๆ ไม่มีหลุดออกมาเลยค่ะ ซึ่งสาวลิซ่าเนี่ยก็ run ทุกวงการจริงๆค่ะ ขนาดโดมปกรณ์ลำยังโพสต์แซวขำๆว่า น้องลิซ่าปิดถนนเยาวราชถ่าย เอ็ม วี ข่าวไม่รั่ว เพลงไม่รั่ว รูปไม่หลุด ส่วนผมบอกความลับกับเพื่อนไปคนเดียว ตอนนี้รู้กันทั้งเยาวราช งานนี้ทำเอาแฟนๆฮาสนั่น เข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มโดมกันเพียบเลยค่ะ และดูเหมือนว่านอกจากจะใช้ location ในไทยแล้ว สาวลิซ่าเนี่ยก็ยังสนับสนุนคนไทยด้วยการใช้ extra และแดนเซอร์คนไทยอีกด้วยค่ะ ซึ่งชาวเน็ตก็แห่แชร์โพสต์เก่าที่ประกาศตามหา extra เล่น เอ็ม วี ให้นักร้องต่างประเทศในกลุ่มหางานแสดงของเหล่า extra ซึ่งในโพสต์เนี่ยบอกว่านักร้องคนนี้ดังมาก มี หนึ่งร้อย ล้าน followers มาสมัครเถอะรับรองไม่ผิดหวัง โดยค่าตัวที่จะได้รับนั้นมีค่าซ้อมวันละ สามพัน บาท มีนักออกแบบท่าเต้นจากฝรั่งเศสมาซ้อมให้ ส่วน Extra นั้นรับหมดทั้งชายหญิงและพี่ๆน้องๆชาว แอล จี บี ที คิว พลัส โดยแก๊งเด็กแว้นสกอยจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แก๊งเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดจะได้ สามพัน บาท แก๊ง แอล จี บี ที คิว หรือว่า Drag Queen ได้ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาท และคนที่มี character ต่างๆ ไม่เน้นสวยหล่อ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ซึ่งค่าตัวทั้งหมดเป็น rate รวมโม หรือค่าตัวที่ยังไม่ได้หักค่าโมเดลลิ่งนั่นเองค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกมาแฟนๆ ก็ฮือฮากันไม่ไหวเลยค่ะ ถ้ารู้ว่านักร้องต่างประเทศที่ว่าจะเป็นสาวลิซ่าแล้วก็คงยอมเล่นให้ฟรีๆ เพราะคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ หรือจะไปยื่น port ก็ปังสุดๆ เห็นแวบๆในโซเชียลว่าคนที่ได้ร่วมงานกับสาวลิซ่านั้นตื้นตันจนแทบจะร้องไห้เลยค่ะ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่สาวลิซ่าผลักดันความเป็นไทยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสาวลิซ่านำเสนอความเป็นไทย หรือสนับสนุนคนไทยบ่อยๆ ทั้งใส่ชุดไทยเต้นในฉากปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ใน เอ็ม วี ลลิสา หรือจะเป็นการสวมชุดแบรนด์ไทยออกมาระดับสากล และใส่ผ้าซิ่นเดินเที่ยววัดจนมีคนตามรอยเพียบเลยค่ะ นอกจากเรื่องแฟชั่นแล้วนะคะ ก็ยังมีซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของกิน อย่างลูกชิ้นยืนกินของจังหวัดบุรีรัมย์ หลังสาวลิซ่าบอกคิดถึงลูกชิ้นสูตรเด็ดน้ำพริกเผาที่เมืองไทย คนก็แห่ไปกินตามกันเพียบ หรือจะเป็นโรตีสายไหมที่ขายดีเทน้ำเทท่า เพราะสาวลิซ่าถ่ายลง ไอ จี Story โหบอกเลยนะคะว่าแต่ละอย่างนั้นสาวลิซ่าแสนดีคู่ควรกับการได้รับความรักที่สุดเลยค่ะ เอาเป็นว่าประกาศศักดาตัวแม่แล้วเนาะ พรุ่งนี้เนี่ยก็อย่าลืมชม เอ็ม วี Rockstar ของสาวลิซ่านะคะ สำหรับใครที่ตื่นไหวค่ะ เพลงเนี่ยปล่อยตอน เจ็ดโมงเช้าของไทย แล้วมา support สาวลิซ่ากันเยอะๆนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ